รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สายการบินไทยแอร์เอเชีย
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ กับผมและอ้อมนะครับ วันนี้เราก็ยังคงเดินทางกันอยู่ที่ถ้ำนาคานะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับคั่วละมุนนะครับ กาแฟคั่วละมุน แล้วก็ ใครสนใจเครื่องดริปกาแฟอัตโนมัตินะครับ ลาวิด้า ที สอง ก็เข้าไปดูในเพจเราได้นะครับ สวัสดีครับนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันต่อแล้วกันครับ เรื่องราวความน่าสนใจของถ้ำนาคาสอง ติดตามต่อกันเลยครับ
ตรงนี้เป็นบันไดแดง
ครับผม
ประตูสวรรค์
พี่อ้อมเป็นไงข้างบน
ข้างหน้านี่ครับ
สู่ประตูสวรรค์แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ถ่ายไปด้านนี้สวยมากเลย
อ่ะ
อันนี้คือตรงช่องหินหนีบที่เมื่อกี้เราเข้าไปถ่ายรูปกันนะคะ
อ๋อสินหนีบนะ
เนี่ยค่ะ เป็นช่องตรงนี้สวยมากเลย
อ๋อเห็นไกลๆ
คุณน้องถ่ายได้เลยครับนี่คือ
โอเค ครับผม
ประตูสวรรค์ครับ
ประตูสวรรค์ขออนุญาตนะครับมาค่อยๆสลับกัน ประตูสวรรค์มาพี่อ้อม
ขึ้นลงทางเดียวไม่เคยขึ้นสวรรค์มาก่อนเลยอ่ะ
นานๆนานๆขึ้นสวรรค์
คือฝั่งนี้
เออ
ขึ้นยากนิดนึง
ตรงที่เป็นหลุมนี่คือฝ่ามือฝ่ามือซ้ายครับ
อ๋อครับผม
ครับนี่หลุมนี่ก็คือฝ่ามือขวาบางคนเขาก็ว่าช่องแคบฝ่ามืออรหันต์
อ๋อซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
ครับ
มีความ
นี่มือมือมือขวาทางนี้เป็นนิ้วก้อยนิ้วโป้งตรงนี้นะครับ
โอเคครับ อ่าอ่าเห็นแล้ว
เห็นไหมครับ
อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเคอย่างนี้นะอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะดูนะโอเคอันนี้มือขวาส่วนซ้ายแล้วครับพี่
ครับ มือขวาซ้ายอยู่ที่นี่ครับหลุมนี้
นะ อ๋อมันก็จะเป็นบุ๋มลงไปเป็นหลุมลงไป
ครับ
ครับผมอ่ะ ก็มีมีอะไรให้
ดูได้เลยครับ
ให้เราดูกันไปเรื่อยๆครับ ก็จุดต่างๆ
ทางเดินบันได
เรา
แต่ทำเนี่ยอาจเป็นต้นไม้ที่
ครับ
ตัดเอาแถวนี้ปะคะใช่ไหม
ครับ เอาแถวนี้แหละครับ
คือจริงจริงจริง
ใช้เวลาช่วงที่ ทางอุทยานเขาหยุดประจำปี
ครับ
สองเดือน
ครับอืม
ก็คือเดือน พฤษภามิถุนา
พฤษภา
มิถุนา
มิถุนาสองเดือน
ครับ สองเดือน
เป็นการที่ทำการอุทยานที่นี่
ครับหยุดประจำปี
ปิด หยุดเลยเหมือนเหมือนที่ต่างๆเขาให้พักฟื้นอินพิตตี้ป้าย
ก็เหมือนกับโรงเรียนเขาปิดเทอม
ถึงมานานแล้วอ่ะ
<laughs> จริงๆโอเคพิตตี้ป้ายมากเลยพี่เฮดนี่บอกอะไรบ้างพี่
จากจุดเทที่นี่ไปถึงจุดไอจุดนี้เขาเรียกว่าเนินสุดแรงดัน
สุดแรงดัน
ครับผม
ต้องดันอะไรไหมคะตอนขึ้นไป
ดันคนเราครับ
อ๋อ
ดันก้นกันขึ้นไปนะคะ
ก็
เป็นเนินสุดท้ายแล้วครับ
โอเค
เนินสุดแรงดัน
สุดแรงดัน ก็คือก็ถ้าเหน็ดเหนื่อยมาก็จะประมาณแทนว่าจะมีช่วยกันดันกันข้างหลัง ดันให้สุด
มัน
ครับประมาณนั้นแหละครับ
คือที่ต้องเป็นดันเนี่ยคือเพราะว่าเนี่ยค่ะก้าวแต่ละขั้นอะมันไม่มันไม่ถี่แล้วอะมันก้าว
อ่ะ
ครับ
สูง
ความยากของของก้าวมันด้วยนะพี่นะ แล้วก็เป็นสุดแล้วเนาะ มันก็จะเหมือนเหน็ดเหนื่อยกันมาแล้ว
ครับ
ใช่
นี่ตั้งแต่เราเดินมานะ เรายังไม่ได้หยุดดื่มน้ำกันเลยนะ
อืมอืมจริงด้วย
แสดงว่าเราก็เก่งอยู่นะ
เราใช้เวลาเท่าไหร่แล้วครับพี่ตอนนี้
เราขึ้นมาตอนกี่โมงคะพี่รัฐเราขึ้นมากี่โมงอะตอนนี้เก้าโมงครึ่ง
เจ็ด ก็เกือบสองชั่วโมงเองนะ
เจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงกว่า
อ่ะเกือบสองชั่วโมงสี่ร้อย
เราขึ้นเจ็ดโมงกว่า
สี่ร้อยเมตรอีกสี่ร้อยเมตรถึงถ้ำนาคา
เมตร ใช่ครับ ครับผม อ่ะ อ่ะ ข้างหน้ารอกันอยู่แป๊บนึง
ครับ
โอเค ตื่นตื่นเจอเซเว่นแล้ว
เหลืออีกทางหนึ่งเหรอคะ
ครับทุกท่านทุกคนที่จะขึ้นไปก่อนจะไปถ้ำนาคา
ครับ ครับ
ก็มาขอพรกันตรงนี้ก่อน
ครับ อ๋อ
ที่เสียนที่สามนี่ครับขอได้เลยครับขอพร
มาค่ะ
การงานการเงินกิจการขอให้รุ่งเรืองครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ใกล้แล้วครับ ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยเมตร ก็สู่จุดหมายที่หลายๆคนตั้งตา ระหว่างนี้เราก็ข้างหน้าจะแออัดอยู่นะครับ พี่พี่รัตน์นะ
ครับผม
ลักษณะเนินตรงนี้เขาเรียกมีชื่ออะไรไหมครับ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าลาน
ลาน
ลานหลังถ้ำนะคะ
ลานคือถ้ำลักษณะถ้ำคืออยู่ข้างล่างเรา
ครับนู่นครับ
เราเราอยู่ข้างบนโอเคครับ
ถ้ำอยู่ ลงทางลงนู่น
แล้วก็โดยโดย
ตอนนี้ก็
หลังคาถ้ำก็จะ
คือ ไกด์จะต้องไปจับบัตรคิวก่อน
โอเคครับ
คือก่อนจะลงถ้ำนาคานั่น
ครับผม
ก็จะลงเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
ครับผม
จะต้องมีไกด์นำทาง
ครับผม
เดี๋ยวไกด์ไปจับบัตรคิวก่อน
ครับผม มีลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนเกล็ดพญานาคเกล็ดงู ก็เลยต้องมีการศรัทธามีความเชื่อเรื่องราวต่างๆ ตามเข้ามา น่าสนใจมาก นี่คือหลังคานะครับ ข้างล่างคือถ้ำนาคาที่เขาด้นๆกันมา
ครับทุกคนทุกกลุ่มก็ต้องนั่งรอคือจับบัตรคิวครับตอนนี้กลุ่มของลุงรัฐก็ได้ คิวที่สิบก็ทิ้งช่วงกันประมาณสักกลุ่มละสิบ นาทีสิบห้านาทีเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวเรามาเยอะกันวันนึงก็ห้าหกร้อยคนครับต่อวัน
โอเคครับ เดี๋ยวนั่งรอกันอยู่ครับ
ครับต้องนั่งรอ รอขึ้นตามคิวลงตามคิวครับ
ครับ
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ สวัสดีครับ Moka Pot Box ชุดชงที่ต้องมีดีต่อนักเดินทาง
ก็ไม่ยากอย่างที่คิด แล้วก็มีหลายจุดที่น่าสนใจ มันเป็นเรื่องราวของครูบาอาจารย์ เรื่องราวอุทยาน เรื่องราวของความศรัทธา
ใช่มันมีตำนานกันว่างั้นเถอะ
ใช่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 แล้วก็เราได้พี่รัฐน่ารักมากพี่รัฐเป็น เป็นระดับไกด์รุ่นแรกๆเนื้อว่านคนนี้เนื้อว่านของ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 ระดับไกด์ที่นี่
ใช่ เดินกันมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ แกจะเล่าตั้งแต่แกก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างสะพานสร้าง
สร้างเจดีย์
สร้างเจดีย์หลวงปู่เหลืองอะไรเนี้ยโอ้โห story เยอะครับคนนี้อยู่กันสักสามวันก็เล่ากันไม่หมดนะก็เดี๋ยวก็ก้อยแกพานำเราไปต่อแล้วกันอ่ะไปดูกันเป็นไงบ้าง
จริง
เข้าไปถ้ำนี่ปกติใช้เวลาเท่าไหร่พี่ที่อยู่กับเข้ามาข้างใน
ครับ ก็ขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวแล้วครับถ่ายรูป
ครับ อืม
ถ่ายรูปนานหรือว่าจะขอพรปู่ท่านที่นี่ถ้ำนาคานี้ถ้ำนี้ชื่อเมื่อก่อนก็คือถ้ำแกลบ
ครับ
อ่าทำไมถึงเรียกว่าถ้ำแกลบก็เพราะว่าเมื่อก่อนนะ พอเราลงไปในถ้ำมันจะมีแกลบโปรยๆลงมาที่หัวเราโดนตัวเรามั่ง
อืม ถ้ำแกลบ
แกลบนั้นก็คือแกลบข้าวของชาวเมืองลับแลหรือชาวเมืองบางบทครับ เขาก็ทำนาเหมือนกับ มนุษย์เรานี่แหละครับ
ครับผม
และต่อมาหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นชื่อ ถ้ำเรียงผา
ครับ
ทำไมถึงเรียกว่าถ้ำเรียงผาเพื่อเรียงผาเข้ามาอาศัย
เลี้ยงผาเยอะ
พักหลบ หลบภัย โดน จากการโดนยิงของ นายพรานแล้วก็มาหลบอยู่ตรงนี้
อ๋อ ครับผม
ทีนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าถ้ำเรียงผา
อืม
แต่ตอนนี้ก็เป็นถ้ำนาคาละครับ
ก็เลยลักษณะที่พบเจอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นบริวารของปู่อือลือนี่แหละครับ
อ๋อเป็นบริวารนะ
ปู่อือลือถูกสาป
ครับผม เรื่องราวต่างๆก็อยู่ในนี้เรื่องของสมบัติเรื่องของ
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะมี อย่างนี้ระหว่างนี้ก็ คิวต่างๆที่ที่ช้าก็คือมันต้องมีทุกคนก็อยากได้รูปที่มัน มันอยู่กับกับพื้นที่ตรงนี้
ธรรมชาติสวยๆ
ใช่ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปแล้วก็แล้วก็เราก็กลับไปดู โอเคนี่นะฮะ
เขาจะถ่ายตรงนี้กัน
นี่นี่นี่เขาก็จะยืนตรงนี้กันเนี่ยนะ
อ๋อครับเอามือออกครับเอามือออก
อ่าก็ อ่าก็ยืนถ่ายตรงนี้
ครับเขาไม่ให้สัมผัส
ก็จะรอรอกันนิดนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
อะไร
เด็กครับ
สวยไหม
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ห้ามให้นักท่องเที่ยวทุกคน ที่ลงมาในถ้ำนี้ไม่ให้สัมผัสหินเพราะว่า
งดการสัมผัสแล้วนะฮะอ่า
ครับไม่เป็นไรนะครับ
เพราะเดินเดินเดินสบายครับอย่าไปสัมผัสครับ
นิดๆหน่อยๆเพราะเรายังไม่รู้
อย่าอย่าอย่า
ห้ามแตะต้อง ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่ใช่
แต่ลอนสวยมาก
ในถ้ำนาคานี่เป็นลำตัวนะครับ
นี่จะถ่ายรูปตรงนี้
อ๋อนี่
นี่ลำตัวลำตัวของพญานาคขดตัวอยู่ครับ
นี่ลำตัวที่ที่ลักษณะคือการขดตัวเหมือนท้องขดตัว
ใช่ครับ
เลี้ยวอยู่นะฮะ
ถามว่าส่วนหัวอยู่ที่ไหนก็ส่วนหัวอยู่ที่
ครับผม
หัวที่หนึ่งเสียนที่หนึ่งที่นู่นแหละครับล้างออกจากครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดู
ตัวขดขดกันอยู่อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ม้วน
มีหลายตัวไหมฮะหรือว่าเขาบอกว่าตัวเดียวที่อ๋อหลายตัวนะที่ขดขดกันอยู่อันนี้
หลายตัวครับ
อันนี้อีกมุมหนึ่งนะพี่นะก็สองสามมุมตรงนี้แหละ
ลำตัวขดๆอยู่นะครับ
มุมนี้ว่างแล้วเชิญเลยครับ
เชิญทางนี้
ก็เป็นเป็นเหมือนท้องอะนะฮะ ท้องแล้วก็เป็นลายลายสะเก็ดเงิน้
คราวนี วิรัตก็จะแนะนำตรงนี้คือเป็นประตูเมืองลับแล
อืม
คือเมืองลับแลเรามีหลายช่องทางครับ หลายช่องทาง
เขาเชื่อกันว่านี่คือประตูทางเข้าเมืองลับแล
อันนี้ครับ ใช่ครับนี่เป็นช่องแรกครับ
ครับ ครับ
เมืองลับแล
เมืองลับแล
ลับแลก็คือไปอีกดินแดนหนึ่ง
ครับผมอีกภพหนึ่งครับ
ครับ ปัจจุบันคือขึ้นได้แค่ถ่ายรูปตรงนี้
ใช่ครับ
ไปเร็วขึ้นไป ไปไปไป นี่นี่แต่ละคนมาก็ต้องไม่พลาดครับ ไม่พลาดที่จะได้ภาพมุมนี้ ติดบ้างไม่ติดบ้างหรือว่าจินตนาการไป
นี่ก็คือหัวใจถ้ำนาคา สำหรับอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็คล้ายๆว่าเหมือนกับดึงดูดของนักท่องเที่ยวหรือสายบุญเข้ามา
อืม
ขอพรกัน
เขาบอกว่าใครที่มาขอตรงเนี้ยส่วนใหญ่จะ
ครับ
สำเร็จมาก
สำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่
ปัง
สำเร็จผลแล้วเวลาที่กลับมาเนี่ยมักจะขอจากตรงเนี้ยค่ะแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ไหมครับ อืม ก็ขอเลยนะขออยากได้อะไรก็ขอกันซื่อๆเลยนะ
ๆใช่ครับ ครับ ครับอยากได้อะไรขอเลยครับ
อยากได้ในสิ่งที่เป็นไปได้ด้วยนะ
ครับผมอ๋อเหรออืมก็ก็ก็ขอไว้เออ โอเคงั้นเดี๋ยวขอสักหน่อยนะพี่จะได้กลับมาใหม่นะ
เอาเลยครับ
ขอให้ร่ำให้รวยเนี่ยมัน
อา
ขอให้ร่ำให้รวยปังๆงาน
เป็นไปได้อยู่แล้ว
ใช่
เป็นไปได้ค่ะขอเลยต้อง
เข้าเยอะๆมีงาน
โอเค
ขอตรงนี้หัวใจ
เยอะ
ครับผม
ๆครับคือหัวใจถ้ำนาคา
ขอขอหน่อยขอหน่อย ค่ะ
ตรงนี้เป็นประตูสู่เมืองลับแลหรือเมืองบางบท
ครับ
เป็นโลกสองมิตินะครับ
ก็ ครับ
หลวงปู่สิมท่านมาบำเพ็ญมาภาวนามาปฏิบัติธรรมบนนี้
ครับ
ท่านก็เคยถูกชาวเมืองลับแลหรือชาวเมืองบางบทเนี่ยมานิมนต์ท่านให้ไปเทศนาให้ฟังอยู่
ครับ อ๋อ
ขณะตอนนั้นขึ้นกับโยมคนหนึ่งมีโยมติดตามคนหนึ่ง
ครับ ครับ
ทีนี้หลวงปู่ออกมาก่อน
ครับ
เขานั่นออกมาทีหลัง
อืม
จนหลวงปู่เข้าไปตามนะครับออกจึงออกมาได้
ครับ ครับ
ถามชาวบ้านลูกคือชาวบ้านครอบครัวเขาก็เอ๊ะทำไมไปนานตั้งหลายวันไปอยู่ไหนมา
ครับ ครับ
ทีนี้โยมคนนั้นเขาบอกฉันไปแค่วันเดียว
อืม ก็
แต่จริงๆแล้วนะเจ็ดวันนะครับ
ครับ โอเค
เจ็ดวันของเรา
ในนี้นะ ช่องลับแล
สนับสนุนโดย Big Blue โอ ทู Ionizer
จริงๆนะเนี่ย
อือฮึ
แล้วจะต้องมาบวงสรวงมา
งานเลย
ขอบคุณบวงสรวงเหรอทีนี้
ครับ
โชคดี
เวลาเขามาไหว้เขามาที่นี่หรือเขาไปที่ศาลปู่อือลือหรือ
ถ้ามาไหว้มา
ค่ะ
มาบวงสรวงมาไหว้
ค่ะ
คือเราทำสำเร็จแล้ว
อืม
จะต้องไปบวงสรวงที่ปู่อือลือเลย
อืม ไปที่ปู่อือลือ
ครับ ไปทางโน้นเลยครับ
ครับผม
เราจะไปที่ถ้ำปู่สิมครับ
ได้ นี้สำคัญเลยนะ สำคัญเลยนะ
ขอให้ผีตามหลอก
ใช่ ๆ สำคัญเลยเรื่องขยะเนี่ย
แต่นี่เป็นอีกซีกหนึ่งของภูลังกา
อ้อ เหรอ เจ๋งมาก เจ๋งมาก
ไม่ได้เดินผ่านมาเจอเราใช่ไหม เราก็นั่งคอยเพราะว่าเราอยากอธิบายเพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่ารูปร่างลักษณะตรงเนี้ยคนอีสานเขาบอกว่าเหมือนขนมดอกจอก
ใช่ อืม
อันนี้เรียนรู้มา
ครับ
เหมือนไหมคะ
ตามหลักวิทยาศาสตร์ครับก็ซันแคร็กนะครับ
อืม ครับ อืม
มันเป็นก้อนๆ สวยค่ะ สวยเป็นก้อนๆขึ้นมาเลยค่ะ
ที่นี่ที่เดียวช่วงหน้าแล้งตรงนี้ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเมื่อหลวงปู่หลวงตาท่านมาภาวนาบนนี้ท่านจะใช้น้ำบ่อนี้กันใช้ฉันใช้ชำระร่างกาย
นี้เราอยู่ที่ลาน
ลานหน้าพระเจดีย์ของหลวงปู่วังครับ
หลวงปู่วังใช่ไหมครับใช่
หลวงปู่วัง
เป็นศาลาเก่า ที่เมื่อก่อนก็ หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์เคยขึ้นมาพักอาศัยพักแรม
อืม
หรือมาบำเพ็ญภาวนาอยู่ตรงนี้
ครับผมอืม
พอหลังจากนั้น หลายปีมา
ครับ
อุทยานมีอุทยานเกิดขึ้น
ครับ
ทางอุทยานเขาก็เลย
มีการรื้อถอน แม้แต่เสาโรมันที่เห็นก็เป็นเสาโรมันที่
ให้รื้อถอนครับ
ที่พวกพี่ พี่รัฐ
เรานำขึ้นมาหล่อบนนี้เลย
มาสร้างเป็นศาลาแหละอ่า มาหล่อศาลากัน อ่า ใช่ ใช่ แต่ตอนณวันนี้ก็ไม่มีก็ถ้ามาก็จะบอกเรื่องราวได้ว่าเมื่อก่อนมีเกจิอาจารย์มาบำเพ็ญมา
ใช่ครับ
มานั่งวิปัสสนาอะไรกันมา
คือ ไล่มาตั้งแต่หลวงปู่เสา
ครับผมหลวงปู่เสาใช่ครับ
หลวงปู่มั่น หลวงปู่วังหลวงปู่หลายๆหลวงปู่หลวง
มั่น สิงห์
ครับผม
ปู่สิม
ครับอืม
เยอะแยะเลยเกจิ
มาที่นี่กันหมด
อืม
ที่บรรลุอรหันต์จะมาที่นี่หมดเลย
ครับ ครับผมโอ้
ครับแม้แต่กระทั่งหลวงตามหาบัวก็มา
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์ของหลวงปู่เสาครับ บรรจุ ทันตธาตุคือฟันกรามของหลวงปู่เสา
ครับ ครับผม
ซึ่งหลวงปู่เสาก็เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นนะครับ
ครับผม อ๋อ
หลวงปู่มั่นถวายตัวเป็นศิษย์
ไหว้เอา
ครับผม
แต่หลักการปฏิบัติธรรมนั่น หลวงปู่มั่นท่านจะบรรลุก่อน
ครับ
จากนั้นก็ให้คำแนะนำกับ หลวงปู่เสาซึ่งผู้เป็นพระอาจารย์ ก็ได้บรรลุตามหลังมา
อืม ไอ้ที่เราเห็นไกลๆเวลาเราขับรถผ่าน
ใช่ครับ
อุทยานตรงนี้
ตรงนี้ที่เป็นเหมือนตั้งอยู่หน้าผา
ครับ
เรานั่งรถผ่านมาจะมองเห็นเลยชัดเจนเลย
ครับ อืม
อยู่ตรงนี้แหละครับ
ครับ อ๋อ
ส่วนที่โน่นก็คือบึงโขงหลงครับ
ครับ อ๋อเขามองเห็น
หรือเมืองราชพานคร
ครับ อ๋อ นั่นบึงโขงหลง
อ่าเป็นเมืองของปู่อือลือแหละครับ
อ๋อ ฟันกรามนะครับ
ฟันกรามครับ นี่เป็นบันไดสวรรค์ทางขึ้น เจดีย์หลวงปู่วังครับ
ครับ
เจดีย์ข้างบนนี้บรรจุ พระธาตุ ของหลวงปู่วัง เป็นบริเวณที่ สร้างเจดีย์ของหลวงปู่วังครับ
ครับผมโอเคข้างหลังเราเองนะครับ
ครับข้างหลังนี่แหละครับ
สวยงามมากครับผม
เราสร้างเจดีย์ปู่วัง
ถือว่าเป็น
บนหลังคาบ้านชาวเมืองลับแล
โอเคครับ
คือลานหินบนนี้
ครับ
เป็นหลังคาบ้านชาวเมืองลับแล
ครับ
ข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้าน
ครับ
ของชาวเมืองลับแล
ครับที่แรกบอกไกลๆก็คือเห็นเป็นแม่น้ำโขง
ไกลๆที่นู่นก็เห็นเป็นทิวขาวๆนั่นคือแม่น้ำโขง
ครับ ครับแล้วฝั่งแล้วเลยไปลาว
ฝั่งทางโน้นก็เป็น กับสปป.ลาว
โอเค สวยงามมากครับ ไอ้นี่เป็นนิมิตของพระอาจารย์ให้สร้างหรือว่า
ใช่ครับเป็นนิมิตครับ
ครับผมโอเค
จริงๆแล้วเขาตัวสูงใหญ่มาก
ครับ
สูงเท่ากับต้นตาลเลย
โอเค
พอเวลานั่งลงกับมนุษย์เราก็จะอยู่ในลักษณะนี้ตัวเท่านี้
โอเคครับครับผมโอ้เป็นความรู้มากๆ
อันนี้เราเข้ามาในศาลาของหลวงปู่วัง
ใน ศาลาหลวงปู่วังครับ
อืม
หรือถ้ำชัยมงคล
อือหือ
ที่ทุกคนเรียกสั้นๆคือถ้ำปู่วังแหละครับ
ถ้ำปู่วัง
ตอนนี้เขาก็มานั่งขอพรกับองค์พญานาค
หมายถึงถ้ำในนี้ใช่ไหมในนี้ใช่ป่ะที่เขามีเรื่องเล่ากันอยู่
ครับ ครับ บริเวณนี้เขาเรียกว่าถ้ำกันหมดเลยครับ
ถ้ำอันนี้ปากถ้ำนะนี่ที่เขา
ครับ ทีนี้เมื่อก่อนเขาก็บรรจุของเก่า
ของเขาแล้วที่เขาบอกว่ามีทรัพย์สินใช่ไหม
ครับ กับมีทรัพย์สินของเก่า
นี่มีรูปภาพของหลวงปู่วังด้วย
ครับ
ของหลวงปู่
นะคะ
กันครับนี่ครับรูปภาพของหลวงปู่วัง
รูปของปู่วัง
ท่านอายุ
ใช่ใช่
สี่สิบหกปีที่ท่านบรรลุ
อืม
คนก็จะมาไหว้กัน
ใช่เขาก็จะเอา
ต่อคิวไหว้
อยากเพิ่มพูนอะไรเขาก็มาวางสิ่งนั้นนะเหมือนเงินเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะเหมือนว่าให้ให้โดนบันดาลให้ทรัพย์สินอะไร
ใช่ครับ แต่ก่อนเขาก็วางกันตรงที่ลิ้นพญานาคนี่แหละทีนี้นานๆเข้ามันหัก
ที่ มีทางเข้าตรงนี้
ตอนนี้เราซ่อมเสร็จ
ใช่นี่แหละนี่แหละตรงนี้
ทางเข้าตรงนี้ที่ข้างใน
นี่แหละครับคือทางเข้า
แล้วท่าน
มี
ครับ
และหลวงปู่ก็สร้างพญานาคเพื่อป้องกัน
มีของมีค่าอยู่ สร้างพญานาค มาเฝ้าตรงหน้า
จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะรูนี่เป็นรูพญานาคที่เขาสร้างพระนอนสร้างช้างปิดปากรูปากถ้ำ
ครับครับ ครับผม ใช่ใช่โอเค
รูนี้ทะลุถึงแม่น้ำโขง ก็มีเมื่อก่อนก็มีงูใหญ่เลื้อยออกมาบ้าง
อืม ครับผมอืม
ก็อาจจะมาขอพรบารมีปู่
ครับผมอืม
มากราบมาไหว้
ก็คือเป็นถ้ำข้างในแน่นอน
ครับ เขากลัวคนจะลงไปเล่นไปอะไรนะ
แต่ก็มีความไม่ไม่ไม่ปลอดภัย
กลัวจะเกิดอันตราย
ครับผมโอเค
ครับก็เลย สร้างพระพุทธปิด
โอเคสูงปุ๊บคนเข้าแถวรอเต็มเลยครับ
ไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นเศียรที่หนึ่ง
ครับ นี่จะเป็น
ที่ทุกคนมาแล้วจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้
จุดสุดท้ายที่ขึ้นมา
จุดสุดท้ายคือทางลงเลยจุดสุดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นไฮไลท์ที่ทุกคนต้องต่อคิวกันยาวมากเพื่อถ่ายรูปตรงนี้นะคะ
แล้วก็ แล้วก็ได้มีโอกาสอธิษฐานขอใช่ไหมพี่เนาะ
ค่ะ ก็มาขอกันที่นี่ แต่ว่าแนะนำนะคะว่าถ้าไม่อยากให้คิวยาวมากหรือรอนานมากเนี่ย ก็ให้ขอพรกันมาก่อนเลย ตั้งแต่ยืนมองตรงนี้ค่ะ เห็น
อืม
เศียรก็ขอพรกันมาก่อน แล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็เดินออกไป
ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นแถวจะยาวมากเลยค่ะ
เสร็จก็วนขึ้นนู่นเลยนะครับ
บันไดทางลงโชคดีของคนที่เดินทางมาที่นี่หลังจากธันวาเป็นต้นไป ก็จะได้เดินลงอย่างง่ายดายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เริ่มใช้เมื่อธันวาที่ผ่านมาถ้าไม่มีบันไดก็จะปีนป่ายเหมือนฝั่งด้านซ้ายของเราเป็นไงบ้างสำเร็จแล้วพี่อ้อมดังที่ใจต้องการ
สุดยอดมัน มันมีความอิ่มเอิบอะ
อิ่มเอิบ
ว่าเราได้ขึ้นไปถึงตรงนั้นได้อะ
ครับผมอืม
วิวก็ดี อะไรก็ดี
ภูมิใจเนาะ
ใช่ ภูมิใจแบบว่า
<laughs>
ฉันทำได
อ่าอ่าอืม
้ อืม
ส่วนตัวเหมือนที่เราเคยคุยในรถตู้รู้สึกอะทีแรกเราคิดถึงว่าเรื่องคนมาส่วนใหญ่เป็นเรื่องของความศรัทธาอย่างเงี้ยเนาะความศรัทธาซึ่งก็มีอยู่เดิมแหละครับเข้าใจเรื่องความศรัทธาเป็นเรื่องส่วนบุคคลแล้วก็แต่ส่วนตัวแล้วก็เอ้ยมันได้เรื่องของการท่องเที่ยวที่ที่มันมีความสุขนะ
อืม ใช
คนได้สัมผัสธรร่มชาติและธรรมชาติธรรมชาติเหล่านั้นก็มี story มีเรื่องราวต่างๆถือว่าดีงามเลยครับเนาะเป็นอะไรที่แบบว้าวเลยแหละที่นี่แนะนำมาครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็หากใครดวงดีหรือว่ามีโชคลาภอะไรก็ขึ้นไปกราบสักการะได้อีกชวนใครมาให้เป็นที่รู้จักเอ่อความเชื่อหรือความศรัทธามันไม่ได้ไปทำร้ายใครอย่างน้อยคนมาเดินก็ได้สุขภาพ
อืม ถือว่ามาเที่ยวมามีกิจกรรมอื่นๆบ้าง
มาเที่ยว ผู้หลักผู้ใหญ่เด็กเล็กมีทุกรุ่นมีความตั้งใจค่อยๆขึ้นไปไม่ได้มีใครเร่งรีบหรอกมันอยู่ที่ใจทั้งหมดและเรื่องความศรัทธาเรื่องกำลังกายเรื่องกำลัง
ใช่ค่อยๆไป
จิตใจ ดีงามมากครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบลงลึกนะครับในการในการเดินทางครั้งนี้แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์อยากมาเนาะอยากมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยากมาก็ได้มาอยากมาต้องได้มานี่คือส่วนหนึ่งของสวัสดีครับแล้วก็บรรยากาศอย่างนี้แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราจะเดินทางไปไหนอ้อมเนาะอ้อมแนะนำพี่ด้วยแล้วกันแล้วก็ชวนกันไป
อยากมาต้องได้มา <chuckles> อยากมาต้องได้มา ชวนกันไปค่ะ
แล้วก็จะชวนท่านผู้ชมไปด้วยแล้วก็เดินทางไปกับเราวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณครัวละมุนเครื่องกับเครื่องบดกาแฟดริปก็ลองไปดูได้ในเพจของเราแล้วก็สถานที่สวยงามวันนี้หมดเวลาแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าไปไหนติดตามกันงั้นเราไปก่อนนะลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี